มันแฟดมาหาพี่บอยอยู่เนี่ยยังมันยังเดินเช็คหาบ้านพี่บอยอยู่เลย
เมื่อกี้โปรมันก็ไม่เห็นคุณภูนะ
มันไม่น่าโผล่มาทางเงี้ย มันเดินเช็คอยู่
มันอาจจะเห็นแต่มันทำอะไรไม่ได้อะเพราะมันมีตี้อยู่ข้างหน้า
วงล่างว่ะ
สามตัวเลยในบ้านนั้นอะ
เราต้องไปว่ะ
บ้านเจ็บนะ
น็อกแล้วน็อกแล้ว
สวยสวย แม่งวัดสุดชิบหายมันน็อกแล้วพี่
จะเอาอยู่
ดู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 จากชื่อว่าไง
จาก
ก็
เฮ้ยคุณหก
ชื่อ
พอได้อยู่นะ
คุณหกผมเลย
ล็อกขนาดเดี๋ยวผมจะไปเนตมัน
แอนจริงอะน้องแอนจริงอะรู้จักปะน้องแอนจริงอะ
ต้องเนตอะ
เดี๋ยวเอาด้วยเลยนั่นน่ะ
สวยน้องอีกตัว
บันไดตัวหนึ่งมันโบบันไดอยู่บันไดตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวน่าจะ
ไปเดียวละ
อยู่บันไดล่าสุด
ฝั่งซ้ายต่อบันไดเหรอตัวท้ายเหรอ
ล่าสุดนะพี่ล่าสุด
Nice เนี่ยไอ้โม่ไปด่าเขาโปรไอ้เหี้ย
เออเออเออ
ฮะ ด่าโอ้ยเขาจะเอามาด่าเลยเหรอพี่มาแรงไหมเปล่า
โปรแพ้ระเบิดเนี่ย
เฮ้ยแต่อันนี้จริงโปรแพ้ระเบิด
อ๋อนี่ก็นี่คือจะบอกว่าโปรจริงแต่คือแพ้ระเบิด
เออ เออโปรมันโดนระเบิดมันก็กันไม่ได้ ทุกเพื่อนอะ แต่ทรงแม่งแปลกกันนะเว้ยพอโดนข้าวยิงเม็ดนึงปุ๊บมันยังวัดต่อมันเหมือนแบบมันจะล็อกอะมันจะแบบล็อกอ่อนอะ
เอ้ยคอมเพนเอาเปล่าคอมเพนคอมเพนคอมเพนเออาร์ใครเอาเปล่าดรอปแล้วข้างหลัง
เอา
อารมณ์เหมือนแบบจะล็อกหัวแต่แบบว่าโปรแกรมโปรแกรมแบบ
ข้างหลังพี่
จะจะเอาโปรแกรมล็อกกูเมื่อกี้
เดี๋ยว
อะไรโม่พูดอะไรอะ
บอกว่า smoke this area valorant valorant
รอดีกว่ารอเบาเบาอะไรอย่างเงี้ยเบา
เฮ้ย
โมดิสแอเรีย
รถดับดับเครื่องมา
ชนเหรอพี่เอ้ยหลังบ้านหลังบ้านพี่บอยเข้าไปแล้วเหมือนอยู่อยู่
ใช่
เดี๋ยวละ
หลังบ้านยังไม่เข้ายังไม่เข้าหลังบ้านกำแพงหลังบ้าน
บ้านแดงอะนะ
กำแพงหลังบ้านใช่
เอออยู่ใกล้ๆกูอะ
น็อกแล้วพี่เห็นตัวเดียวนะ
สวย
ที่อะไรของเขาอะ
อีกอีกคันกำลังมานอกวงถนนถนนเข้าผ่านถนน
เออขวาขวาขวาขับขวามาหาผม
ขับเอาอ้อมขวามาจะไปหาไอ้โม่มั้งนะ
ไม่ตัวค้ำตัวซ้ายอะ
คอร์ตี้กันพี่
ขวาเลยพี่ขวาเลยพี่ชาย ขวาเลยพี่ขวาเลยยาวเลยพี่
โอ้โหมึงหาร้านอยู่เหรอ
เอออยู่ไหนครับพี่
ไม่ตายแล้วมันไหล
ไม่รู้
เนี่ยเจอแล้ว
ตายแล้ว
หาอยู่ไหน หาไม่เจอผมแปดเหลือนะเว้ยพี่
ไปเอาเอา ตรงไหนตรงมึงเลย
เราต้องรับข้างในให้หมดวะพี่
เนี่ยตรงนี้เลยพี่ตรงผมเลย
เฮ้ยเงียบดิพี่ชาย
รับ ชิดเหรอเดี๋ยวไปช่วย
เปล่าเปล่าผมจะดูมันน่าน่าจะจอดตรงนี้มั้ง
คอมเพนคนมึงเอาปะกู
ไม่เอาพี่
ระวังในนี้มานะขุนภูเยอะด้วยในเนี้ยตีหนึ่ง
ออปชั่นรอ
ผมล่ำซ้ำละ
เหมือนเหมือนมันจะจอดมาสามแล้วคุณเปิบ
โอเคโอเค
เอานะ
ใช่พอเริ่มมีชื่อเสียงแล้วอย่างเงี้ยพี่
ไม่พี่
โรเดอร์ไลน์
พระพระพระมาชวนผมคุย
มึงเลิกเรียกมันพระเหอะ
เออ
เอ็ดแม่เรียกมันพระพระพระอยู่นั่นน่ะไอสัตว์นรกกินกระบาลเหี้ย
พระ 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 กูว่าเดี๋ยว พระ
อ้าวก็คนมันติดไปแล้วอะ
เขาบวชเสร็จแล้วหาเรียกเขาพระ
ทิดเหรอทิดเบียร์เหรอ
สักอย่างไงเหี้ยที่ไม่ใช่พระไอ้สัตว์
อ่า
เรียกเรียกเนนได้ไหมถ้างั้นไอโม่บอก
เพราะเหรอสัตว์เพราะเหรอ
เบียร์ทิดเบียร์
ช่วยหนูด้วยหนูเนาะ
เนี่ยเป็นจังซี่เขาบอก
เป็นยังซี่แม่งยิงขมจัดทุกไม่ได้เลยว่ะอ่อนจัดช็อตนี้
Microphone muted.
กดดังสองตัว
น้องโอ้หนีไปด้วย หนีไปอะไรเอ้ยคุณนี่อย่ารั่วน้องว่าไม่หนีคุณน่ะคุณน่ะ
คลิปแท่งเหรอเดี๋ยวกลับไปเก็บ
Microphone activated.
อ่า <coughs> อิบแชง
ได้ครับ เล่นพันเจ็ดดีกว่าวะเฮียพันเก้ารู้สึกแบบไม่เท่เลยวะ
เด๋
อุ้ยแม่มันเอาเหมือนกันนะเนี่ยไอสัตว์
เก้าแม่งเล่นแล้วไม่เท่วะเฮีย
ดูวงดิ
สแนปใส่กู
เจ็ด
ที่ที่ร้องเพลงนะพี่
อะไรอ่ะนั่นใครอ่ะ
อ่ะ พี่แนบไง
อ๋อ
โอ้
เขาเลิกร้องแล้ว
อ๋อ
มันเห็นนะบ้านแดงตัวเดียว
เฮียได้พันเจ็ดปุ๊บเท่เลยวะโม
ไอ้รถขับอ้อมมาจะตี
ใช่เหรอพี่
เออ
ฟาร์มพี่ทางทางลายเก่าเราพี่บอย
รู้สึกเท่อะเฮีย
แต่แต่ผมรู้สึกว่าพันเก้ามันเท่นะ
มาดิ
จริงเหรอ
บนเขานี่ไม่ยิงกลัวเพื่อน
บ้านนี้ชากันยับบ้านมักหนึ่งชากันยับเฮ้ยมันต้องออกวงหน้าฮัลโหล สวยครับ
เฮดดอพันเจ็ดวะ อ้าวกดผิดปิดจอไอ้สัตว์
ไอ้บนเขาบวกกัน
ปิดจออย่างนี้เวลาเปิดกระจอกลับมามันค้างอะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ขับมาชนบ้านชั้นเดียววะเนี่ยชัด เฮ้ยไม่น็อกจริงเหรอวะโคตรเจ็บ มีเกาะเหลือพี่บ้านนกพี่อะ ใครมีเกาะเหลือบ้างครับ
มีจะเกาะหนึ่งอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมานะ
มันกำลังตั้งสติแล้วว่าจะไปไหนกันอยู่
ผมมองไม่เห็นวะ
เฮ้ยมีรถขับไม้โม่
ฮะ
มาขับแหวกไปเล่นตรงที่เราปะเนี่ยพี่
บ้านซ้ายจะออกบ้านซ้ายจะออก
รออยู่พี่บ้านซ้ายรออยู่
อ๋อไม่ตายเหรอวะ
จ่อหลังจ่อหลังบ้านแล้วจ่อข้างล่างแล้ว
เจ็บมาก
บ้านซ้ายออก บ้านซ้ายออกโม่
อยู่ยิงอยู่พี่ชายยิงอยู่
ขอหนึ่งนัดโม่หนึ่งศพโม่
มันไม่มุมมุมมุมหลังคามันปิดว่ะ
เอ้ยมันเล่นตรงที่เราเนี่ยพี่ชาย เอ้ยล็อกข้างในเดี๋ยวผมจะไปเน็ตมันมันเล่นตรงที่เราพี่ชายตรงนั้นน่ะ ใครล็อกได้บ้างวะ
มีทีมนะเว้ยมาทัวร์
ล็อกได้ล็อกได้ล็อกได้
โดยด่วนเลยอ่ะ
เออล็อกได้ล็อกได้อยู่
ตรงมุมด้วยขวาเปิดเปล่า
สี่ตัวไอ้สัตว์
หลบมาได้หลบมาได้ ต้องออกสัตว์รถอยู่ไหน
โคตร
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิต นอนก่อนขอนอนก่อนขอนอนก่อนพี่ชาย
เกินไอ้เหี้ย
ไปบ้านขวาอ๋อบ้านขวาไม่ต้องออก
โอ้ my goodness
แค่รถจี๊ปซ้ายรถจี๊ปซ้ายที่ขับคือคืออย่างวะ
ไม่รู้ไปไหนอะ
บ้านขวาเจ็บบ้านขวาเจ็บ
รถจิ๊บรถจิ๊บสองตัวที่ขับจากบ้านซ้ายไม่รู้ไปไหนแล้วหาดูดิ
บ้านขวาน็อกหนึ่ง
โอ้เลยเชิดสวยพี่ชาย
โอ้โหบ้านขวาสี่ตัวเลยว่ะ
มีเยอะบ้านขวามีเยอะเออเราทำบังเกอร์ดีๆได้นะ
สี่ตัวเลย
บ้านขวาน่าจะต้องออกก่อนเราจากวงแล้ว เราเอสพีเบลมอนเข้าไปไหนไปห้องน้ำเหรอ
นะมามา survey ให้ก่อน ตัวบ้านบ้านตรงข้ามมันยิงได้นะพี่ต้องเข้าห้องน้ำไปอยู่ได้
ทิ้งผิดรถไม่ใช่ รถระเบิดคุณภูรถระเบิดคุณภู คนนี้อ่ะแล้วคุณภูให้รถระเบิดใส่นะผมยังชอบคุณเลย
ไหวป่ะโม่ไหวเปล่า
ไหวพี่ไหวไหวผมสโมกอยู่
บ้านหัวแตกแล้ว
สวย อ่าบ้านออก
อ่าเดี๋ยวอะไรเงี้ยบอกเลยพี่
เออยิงบ้านได้ มาน้องมาน้องมาน้อง
ไม่มีสโมกโม่พี่ไม่มีสโมก
ใครยิงใครใครยิงผมวะ อ๋อบ้าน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 
โม่พี่ไม่มีสโมกนะขยับมานี่
ได้พี่ เฮ้ยมุมหัวพี่เปิดบ้านเปล่า
ให้ผมสมองให้เปล่า
ไม่เปิดไม่เปิด รอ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 
ไม่ไม่รอรอ คุณผู้ปิดไมค์เมื่อกี้ได้ยินเสียงทะลุบ้านบ้านบ้าน
บ้านบ้าน
บ้าน บ้าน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 
บ้านบ้าน
ปิดไม้ปิดไม้โทษโทษ
ยาน้ำเหลือเยอะป่ะโม่
มีอันเดียวพี่
เยอะพี่เยอะพี่ตรงผมเนี่ยพี่พี่กลับมาหาผมได้เอาของได้
โอเคเก็บไว้เก็บไว้ ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้ก่อนกลับยังไงวะไอสัตว์พูดไม่คิด
เดินนี่พี่เดินได้
เฮ้ย บ้านตายหนึ่งบ้านตายหนึ่งมั้ง
บ้านมันยังอยู่ไง
ถ้าบ้าน อ๋อโอเคเดี๋ยวเราบ้านหมดพี่เดินได้ไหม
เออรอบ้านหมดก่อน พี่เชี่ยซ้ายยิง
ใช่พี่หลบไว้หลบไว้
เฮียมาร์คสามมันต้องออกนี่หว่าไอ้โม่
ครับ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 
ใช่พี่มันต้องออกหมดเลยพี่ชาย
มาขับรถดอกคุณภู
เออมันเสียขับรถแล้วมันมันหยุดอ่ะมันหยุดแล้วเนี่ยหยุดละ ขับอีกแล้ว
เปิดมุมขวาเลยโม่เปิดมุมขวาเลย
ผมไปอยู่บนหลังคาเลย
อ้าวหลานไม่ทันเซ็งว่ะ
เฮ้ย
โม่รถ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 ไหล
เฮ้ยมาจอดหน้าเราอ๋อไหลมันตายหมดแล้วนี่
อ๋อตายปะ
ตายหมดแล้วพี่มัน
เออตายตาย
ตายแล้วพี่บ้าน
ตายหมดแล้วรถ
ตายตาย
ตายหมดแล้ว
มาโดนบ้านมาสามยิงอ่ะ
โอ้ย
บ้านมาสามก็ต้องออก
ยิงผมไม่พักเลยเนี่ย กดยาแป๊บ
จากอยู่เหมือนกัน
ฉีกไปเลยโม่เผื่อมันระเบิดมา เจยาน้ำไม่มีนี่หว่าขอเก็บศพก่อนละกันหมวกก็ไม่มี เกาะก็แตก
บ้านเนี้ยล่าสุดนะพี่
เอาเชิญเอาเชิญ
กระดาษเจ็บแล้วพี่กระดาษเจ็บ กระดาษกับสองชั้นใหญ่ สองชั้นใหญ่หัวแตกแล้วพี่
เฮ้ย ตัดฟ้ากาลาด
เย็ดแม่ยาน้ำไม่มี
มีมีพี่บอยมาหาผมเนี่ย
เดี๋ยววิ่งกลับ สี่สี่ปะ
น่าใช่นะพี่อายานาพี่บอย ไม่ชัวร์เหมือนกันอาจจะไม่ใช่ก็ได้พี่
ไม่น่าใช่สี่สี่นะ น่าจะสี่สองสองอ่ะ นั่นก็สี่สามหนึ่งอ่ะ เนี่ยแล้วสามตัวละ
สวย อ๋อกูรู้ละ
ห้องลึกก่อนคุณโบ
ห้องลึกห้องลึก
ระเบียงระเบียงขวา
เพียงขวาเห็นแล้วพี่
ระเบียงต้องออกนะระเบียงต้องออกนะระเบียงต้องวิ่งออก
ตลาดเจ็บนะ
ช่วยพี่ปื้มดีกว่า
เราดักบ้านกระดาษอยู่เนี่ย
หัวเราอะพี่
กระดาษหัวแตกแล้ว
ต้องอยู่ชั้นสองนะ เด่น
โอ้ยตาผ้าไอ้เหี้ย ข้างซ้ายตัวหนึ่งเนาะ น่าจะมีงูอีกนะน่าจะสี่
ไม่ครบแล้วบนหัวกูกระดาษแล้วก็บ้านซ้ายแหละ
น่าจะ ไม่ก็นั่นแหละมันครบหมดแล้วไงแต่มันน่าจะคนละตี้นะ
อุ้ยโอ้โหเข้าหัวไอสัตว์เออ
อ๋อ
น่าจะคนละตี้กันหมดเลย
นี่อยู่ตรงนี้
เผลอๆกระลาดคนละตี้กับบ้านบ้านใหญ่ด้วยเนาะ
อืม
ไอ้เฮียแม่งอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์
น่าจะสี่สองหนึ่งอ่ะแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะแบบมีแต่เศษอย่างเดียวอ่ะแล้วเราสี่
แก
มันอยู่ในวงปะวะ
อยู่แบบแค่ตรงตรงมันปลายบันไดอะ
โอ้ ไม่แต่ว่าถามตาไป
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบแล้ว
โอ้มันอยู่ตรงไอ้ตรงซอกเนี้ย
เออเดี๋ยวมันก็ออก มันออกได้ปะน่ะ
น็อกแล้วน็อกแล้วก็กระดาษอ่ะ
รอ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 คุณปื้มผมน็อกสองนะ
โอเคเดี๋ยวไปชุบ
อ่ะจริงด้วย
บนหัวตายใช่ปะเออบนหัวตายเลยนั่นตัวเดียวละ
อ่าเดี๋ยวซ้ายตัวเดียว
เดี๋ยว
สาม
ตัวสุดท้ายแล้ว
เที่ยผมผมผมจะไม่เนตตัวเดียวพี่ปื้มพี่ปื้มเนตไปแล้ว เย้ยตาย
โอ้น้องโม่
จะกระทะเอาจะกระทะ
เอาไม่ทันแล้วที่กูตกใจ ไอ้เชี่ย
ทำดีทำดีทำดีเพื่อนทำดี
อยู่ดีวิ่งพรวดพลาดออกมากูตก